ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพลงวอนลมฝากรักนะครับ ก็เป็นเพลงสั้นๆ น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็อยู่ในคีย์ B flat นะครับ ผมแบ่งย่อยเป็น 4 วรรคแล้วก็ทิ้งทวนอีก 2 วรรคไว้ให้ เรียกว่าต่อกันไปง่ายๆ ทีละวรรคเลย แล้วก็แนะนำว่าจบแล้วเนี่ยให้เราไปเล่นกับต้นฉบับ รับรองจะเป็นเร็ว ว่าแล้วเริ่มต้นครับ เริ่มวรรคที่ 1 ครับ โน้ตครับ ฟา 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 เร โด ลา ลา มือครับ รัว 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 ขวาซ้ายขวา รัว วรรคที่ 2 ครับ โน้ตครับ เร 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 โด ลา โด ลา ซอน ซอน มือ รัว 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 ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย รัว วรรคที่ 3 จะยาวสักหน่อยนะครับ โน้ตครับ ฟาซอนฟาซอนลาซอนลาโดเรฟาเลโดเร มือครับ ขวาซ้าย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 รัว วรรคที่ 4 คล้ายกับวรรคที่ 3 เปลี่ยนตอนท้ายนิดหน่อยครับ โน้ตครับ ฟาซอนฟาซอนลาโดลาซอนลาซอนฟามีฟา มือนะครับ ขวาซ้าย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 ขวาขวารัว พอเราเล่นจบ 4 วรรคเราก็จะกลับไปซ้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตอนท้าย 2 วรรคผมจะต่อรวดเดียวเลยนะครับ โน้ตครับ ลา รา รา ซอนฟาซอนฟาเร ฟา มือครับ รัว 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 ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา รัว ประโยคปิดท้ายครับ โน้ตครับ ฟา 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 มี ซอน ฟา มือครับ รัว ขวาซ้าย รัว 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 จบครับ ก็กลับไปซ้ำต้นครับ ลุยเลยครับ เพลงน่ารักมากนะครับ และรูปแบบในการเล่นก็อยู่ในฟอร์มของไทยเดิมด้วย ซึ่งเป็นรูปแบบของการตีขิมอยู่แล้วนะครับ นี่เทคนิคถ้าอยากจะเล่นให้เป็นเร็วขึ้น ให้เปิดฟังต้นฉบับเยอะๆ แล้วก็ตีทับเสียงร้องไปเลยครับ เราจะรู้เลยว่าตรงไหนที่เราเล่นไม่ทัน เราอาจจะตัดตรงนั้นออก ตรงนี้รู้สึกแหว่งๆ เราเติมเข้าไปได้ มันเป็นการพัฒนาตัวเราไปในตัวนะครับ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและสนุกไปกับเพลงนี้นะครับ แล้วพบกันเพลงหน้า สวัสดีครับ